สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ คอแห้งนะครับนะต้องเติมน้ำนิดหนึ่ง โอเคครับผมของม .ห้า นี้นะครับนะก็คือหนึ่งหัวข้อ หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับ ก็คือ bad habits นะครับ bad แปลว่าเลวแปลว่าไม่ดีนะครับ แปลว่าชั่วช้านะครับ habits แปลว่าอุปนิสัยนะครับ ก็คือนิสัยที่แย่ที่ไม่ดีนะครับนะ มีอะไรบ้างนะครับ ภาพที่หนึ่งนะครับเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็เป่าหมากฝรั่งเล่นอย่างนี้นะครับ เป็นนิสัยของเด็กๆนะครับ ถ้าเกิดผู้ใหญ่ทำนะครับเขาถือว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเดี๋ยวนะครับนะคุณครูทับภาษาอังกฤษไปนิดหนึ่งก็คือ chew chew gum นะครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอเลื่อน ให้เห็นนิดหนึ่งนะครับนะ อ่านี่นะครับ chew gum อืมอันนี้อะไรมาติดอีกโอเคนะครับ ส่วนภาพที่สองนั้นนะครับก็คือ talk during film นะครับ talk during film หมายถึงว่านั่งคุยกันในขณะที่ภาพยนตร์กำลังฉายอยู่นะครับนะเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะครับ เพราะคนอื่นเขา ดูภาพยนตร์อยู่นะครับนะเป็นเป็นการรบกวน ภาพที่สามนะครับก็คือ เดี๋ยวนะครับนะแต่ต้องเลื่อนอีกรู้สึกว่าไปทับภาษาอังกฤษหมด อยากให้นักเรียนได้ทราบภาษาอังกฤษด้วยนะครับ เดี๋ยวเลื่อนภาพให้ต่ำลงสักนิดหนึ่งอ่าโอเคดีกว่าเลื่อนภาพดีกว่าเลื่อนตัวอักษรนะครับนะ ขออภัยนะครับ bite nail นะครับทับศัพท์เลยนะครับ ก็คือกัดเล็บนะครับนะตามภาพนะครับ bite nail นะครับเหมือนนักเรียนบางคนนะครับนะตอนนี้นี่คุณครูสอนมไหนนะมห้ามห้าคงไม่มีแล้วนะครับนะกัดเล็บตัวเอง แต่ถ้าปห้าปหกนี่ยืนดูดนิ้วอยู่มีเยอะนะครับนะ แซวนักเรียนบ้างนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ถ้าแปลตรงๆ แปลว่า be late แปลว่ามาสายนะครับนะมาสาย for อะไรครับสำหรับ an appointment สำหรับการนัดหมายนะครับ นัดหมายใครแล้วมาสายนะครับนะ แปลภาษาอังกฤษอย่างนั้นแต่ถ้าแปลเป็นไทยแปลว่า มาตามนัดสายคุณครูใช้คำว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ หรือไปตามนัดสายนะครับ หรือไม่ไปตามนัดไม่ตรงเวลา ข้อต่อไปครับ have bad table manner นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ manner แปลว่ามารยาทนะครับ table แปลว่าโต๊ะ มารยาทโต๊ะในที่นี้ก็คือมารยาทบนโต๊ะรับประทานอาหารนะครับนะ แต่ก็ใช้คำว่า table manner นะครับ เป็นที่เข้าใจนะครับนะ have bad table manner ก็คือมีมารยาทบนโต๊ะอาหารที่ไม่ดีนะครับ คือมารยาทในการกินที่ไม่ดีก็แล้วกันนะครับ คุณครูใช้อย่างนั้น หรือว่าในการรับประทานนะครับนะ แหมขออภัยจริงๆ คันจมูกนี่คุณครูก็มารยาทไม่ดีนะครับนะ ขออภัยจริงๆเข้าเนื้อเรื่องเลย แต่ว่ามันก็ต้อง ต้องเอามือมาบีบไม่งั้นหายใจไม่ออกนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ข้อต่อไปนะครับผม talk loudly on your mobile phone นะครับ แหมเมาส์คุณครูก็มองไม่เห็นอีกแล้วนะครับ Talk loudly ก็คือพูดเสียงดังเกินไปนะครับในโทรศัพท์มือถือนะครับนะไม่ใช่ว่า หันไปดูซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็เห็นคนอยู่ห่างไกลนะครับแต่พูดเสียสุดเสียงเลยนะครับนะ เออสวัสดีครับสวัสดีค่ะอยู่ที่ไหนยังไงไม่ได้นะครับนะต้องพูดเบาๆหน่อยนะครับนะ ยิ่งถ้าคนนั่งอยู่ใกล้ด้วยนี่อาจารย์ไปเที่ยวกรุงเทพไปส่งลูกชายเรียนที่โรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะครับที่ดินแดงนะครับนะไปเรียนชั้นม .หนึ่ง ปีนี้นะครับพร้อมกับเป็นนักฟุตบอลแล้วก็อยู่กินนอนในโรงเรียนนะครับไปมาเมื่อ วันที่สามพฤษภาที่ผ่านมานี่เองนะครับนะขึ้นรถไฟฟ้านะครับโทรศัพท์ดังขึ้นคุณครูไม่กล้าพูดนะครับนะ ไม่นั้นอายคนนะครับถือว่าไม่มีมารยาทด้วยก็เลยไม่พูดเลยนะครับเขียนตอบกลับไปว่าไม่สะดวกคุยนะครับนะอยู่บนรถไฟฟ้า หรือท่านจะใช้หูฟังพูดเบาๆก็ว่ากันไปนะครับนะ อ่ะออกนอกเรื่องนิดหนึ่งพอมาดู ต่อไปนะครับผม นี่อะไรขึ้นมาอีกนะครับ Drop litters in the street นะครับ Drop litter in the street ก็คือ litter แปลว่าขยะนะครับ drop แปลว่าทิ้งนะครับนะทิ้งขยะลงบนถนนนะครับนะเป็นนิสัยที่ไม่ดีเหมือนกัน จบนะครับนะไปต่อไป Vocabulary นะครับ ก็คือคำศัพท์ คำศัพท์ annoying situation นะครับในสถานการณ์ที่สร้างความรำคาญนะครับนะ annoying นะครับ Listen and repeat ให้ฟังแล้วก็อ่านตามนะครับ which is uh, which of the habits in the picture ว่านะครับเป็นนิสัยแบบไหนนะครับในรูปภาพที่คุณครูแปลให้เมื่อกี้นะครับ do you find most annoying ที่คุณสามารถหาพบเจอนะครับ แล้วก็สร้างความรำคาญเป็นอย่างมากนะครับ most annoying นะครับ Use the adjective ให้ใช้คำคุณศัพท์เหล่านี้ไปแต่งประโยคนะครับ เช่นคำว่า angry คำว่า upset คำว่า frustrated คำว่า disgust นะครับ angry ก็คือโกรธนะครับ upset ก็ผิดหวังนะครับนะ frustrate ก็แปลว่าหงุดหงิดนะครับนะ disgust ก็แปลว่า น่ารังเกียจนะครับนะ ไม่พอใจอะไรทำนองนั้นนะครับ ประโยคก็เลยเขาเขียนมาให้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะตัวสีฟ้านะครับ เขาบอกว่า I get really angry when somebody is late for an appointment นะครับ แปลว่าฉันนั้นโกรธโมโหเหลือเกินนะครับ เมื่อใครบางคนนั้นมาตามนัดสายนะครับ หรือว่า มาตามนัดสายว่างั้นเถอะแปลอย่างนั้นเลยนะครับเราจะได้เข้าใจง่าย หรือมาไม่ตรงเวลาตามนัดอ่านี่คำแปลนะครับแหมคุณครูมาแปลไว้ตรงนี้แล้วลืมดู โอเคครับ ดังนั้นเรานำคำศัพท์คำว่า upset คำว่า frustrate frustrated นะครับคำว่า disgusted นะครับ มาแต่งเป็นประโยคดังนี้นะครับนะ เอ่อ I get upset นะครับ ฉันรู้สึกผิดหวังมากนะครับ if ถ้าหากว่า I see someone ฉันเห็นใครบางคนนะครับ throw rubbish นะครับขว้างขยะทิ้งขยะ on the street บนถนน I get frustrated นะครับ ฉันรู้สึกหงุดหงิดนะครับนะ when เมื่อ I have uh, noisy neighbors นะครับ I have noisy neighbors แปลว่าฉันมีเพื่อนบ้านที่ส่งเสียงดังนะครับ I get really disgust นะครับ ฉันเบื่อหน่ายนะครับนะ disgust เมื่อกี้นะครับ แปลว่าเบื่อหน่ายนะครับ รังเกียจ ฉันเบื่อหน่ายจริงๆนะครับ when เมื่อ I see someone เมื่อฉันเห็นใครบางคนนั้น biting their nails กำลังกัดนิ้วเล็บนิ้วของตัวเองอยู่นะครับนะ ฉันรู้สึก disgusted เบื่อหน่ายจริงๆ จบนะครับนะคุณครูแปลเร็วนิดหนึ่ง ทีนี้มาดูคำศัพท์กันนะครับคำศัพท์ว่า typical of นะครับ typical of นะครับ แปลว่าตามฉบับของนะครับนะตามฉบับของ Upset you นะครับ upset แปลว่าผิดหวังนะครับ upset you ก็คือทำให้คุณผิดหวังนะครับ I am starving นะครับ starving ก็คล้ายๆกับอ่าอ่า thirsty อ่า hungry นั่นเองนะครับถ้า thirsty กระหาย hungry หิวนะครับ starving ก็คือหิวนะครับ ฉันกำลังหิวเหลือเกิน Go for it นะครับ go for it ไปเพื่อมันนะครับนะไปเพื่อมันเนี่ยหมายถึงว่าไปเพื่ออะไร เดี๋ยวดูในเนื้อเรื่องนะครับ Put me off นะครับ put me off นอกจากจะแปลว่าวางฉันลงแล้วนะครับนะ Put off เนี่ยแปลว่าเลื่อนนะครับนะเป็น phrasal verb แปลว่าเลื่อน แต่ในที่นี้นะครับในเนื้อเรื่องนอกจากจะแปลว่าวางฉันลงนะครับนะ ในเนื้อเรื่องเนี่ยแปลว่าเลิกนะครับ ล้มเลิกนะ ไม่ได้แปลว่าเลื่อนนะครับ แต่ว่าล้มเลิกไปเลยนะครับ ล้มเลิกหรือว่าเลื่อนนะครับนะ Put off เนี่ยตรงกลางจะใส่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับนะแต่ put off เนี่ยแปลว่าวางลง แปลว่าล้มเลิก แปลว่าเลื่อนนะครับ แต่ในเนื้อเรื่องนี่หมายถึงล้มเลิกนะครับ ล้มเลิกนี่เขาก็ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ ความจริงแล้วแปลว่าเลื่อนมากกว่า แต่ตามในเนื้อเรื่องนี้ที่เรียนนะครับ จะหมายถึงล้มเลิกหรือหยุดนะครับนะโอเคครับ Get on my nerve นะครับ nerve แปลว่าระบบประสาทเส้นประสาทนะครับ get on ก็คือทำให้ฉันรู้สึกประสาทกินนะครับนะถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ คุณครูก็แปลให้สวยนิดหนึ่งก็คือทำให้ฉันเป็นประสาท มันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับนะ Hard to break นะครับ ก็คือยากแก่การห้ามนะครับนะ hard to break Stomach stomach uh, stomach is uh, rumbling นะครับ Stomach แปลว่าท้องนะครับ is rumbling แปลว่ากำลังร้องโกรกกรากนะครับนะกำลังส่งเสียงร้องโกรกกราก ก็คือหิวนั่นเองนะครับนะ Stomach is rumbling rumbling นะครับ rumbling โอเคครับมาดูในเรื่องการคำศัพท์เหล่านี้นะครับ นั่นก็คือในบทสนทนาระหว่างคุณครูอ่านว่าเคลลี่ก็แล้วกันนะครับนะ ชื่อคนนี่บางทีอาจจะอ่านผิดบ้างแหมวันนี้ทำไมเสียบุคลิกนะครับ คันจมูกเรื่อยเลย เคลลี่คุยกับแฟรงค์นะครับ เคลลี่ว่า Hi Frank, sorry I'm late นะครับ สวัสดีแฟรงค์ขอโทษนะเพื่อนนะ I am late ฉันมาสาย นี่คือคำแปลนะครับ แฟรงก์ก็บอกว่า typical of you typical of you นั่นก็หมายความว่านั่นมันเป็นแบบฉบับของคุณ นั่นก็หมายความว่า เออ ก็คุณสายตามเคยแล้วดินะ ความหมายก็คือถ้าภาษาไทยเราเดี๋ยวพูดว่าอะไรดีนะ มันก็มันก็ปกติของเธอไม่ใช่เหรออ่าอะไรทำนองนั้นนะครับนะคำว่า typical of you เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องปกติของเธออยู่ไม่ใช่เหรออ่าเคลลี่ You are never on time เธอไม่เคยมาตรงเวลาเลยนะ You are never on time นะครับแปลว่าคุณไม่เคยมาตรงเวลาเลย I'm always the one waiting for you แล้วฉันเองเนี่ยเป็นคนที่รอเธอเสมอเลยนะครับ I am always the one waiting for you เนี่ยฉันรอเธอเสมอนะครับ เคลลี่ก็เลยบอกว่า sorry ขอโทษอีกทีนะเพื่อนขอโทษอย่างแรงเลยอ้อนสักนิดหนึ่งนะครับนะ I know how much it's upset you แล้วก็พูดปลอบใจเพื่อนบอกว่าฉันทราบดีนะว่า เธอนั้นรู้สึกผิดหวังกับฉันมากแค่ไหนนะนะถ้าแปลตามคำศัพท์นะครับ คุณครูแปลว่าอะไรนะ แปลว่าขอโทษด้วยนะครับ ฉันรู้ว่าฉันทำให้เธอผิดหวังมากอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับนะเป็นการเชิงขอโทษนิดหนึ่ง anyway นะครับ อย่างไรก็ตาม I'm starving แต่ฉันหิวเหลือเกินแล้วนะครับ ตอนนี้พอมาถึงปั๊บนะขอโทษอะไรเรียบร้อยหมด พูดขึ้นมาเลยนะครับว่าฉันหิวแล้วแฟรงก์ก็เลยบอกว่า yes me too ฉันก็หิวเหมือนกันนะครับ That chicken looks good แล้วหันไปดูไก่พอดีนะครับนะไก่นี่คือไก่ย่างนะครับ ไม่ใช่ไก่เป็นๆที่วิ่งอยู่นะ เออ ไก่นั้น look good ในที่นี้หมายถึงว่าน่ากินนะครับคำว่า look good เนี่ยไม่ได้แปลว่าไก่นั้นสวยเหลือเกินไม่ใช่นะครับนะ ไก่นั้นน่ากินเหลือเกิน คุณครูแปลว่าอะไรนะ ไก่นั่นดูดีนะอ่าดูดีในที่นี้ก็คือน่ากินนะครับเพราะหิวแล้ว เคลลี่ก็เลยบอกว่า yes it does yes it does ในที่นี้หมายความว่าไก่นั้นน่ากินนะครับ it นี่หมายถึงไก่นะครับนะนะ chicken it does ก็คือไก่นั้นน่ากินนะครับ Let's go for that งั้นเราไปกระทำเพื่อสิ่งนั้น ไปกระทำเพื่อสิ่งนั้นก็คือไปกินกันเถอะนะแฟรงก์ก็เลยบอกว่า great great ในที่นี้แปลว่าดีนะครับนะอย่าแปลว่าสวยอย่าแปลว่าใหญ่นะครับ ดีเหลือเกิน โอเค ไปแล้วกันเลย แต่ว่านึกขึ้นมาได้ก็เลยพูดกันมา no no ไม่ไม่ไม่ look at that boy eating spaghetti ไม่ไม่เราอย่าเข้าไปกินเลย ให้ดูไปที่ไอเด็กผู้ชายคนนั้นที่กำลังกินสปาเกตตี้อยู่สิ He has it all over his face and clothes. มันกินเลอะเปื้อนไปหมดเลย ทั่วใบหน้าเลยนะครับ แล้วก็เสื้อผ้าอีกเปื้อนไปหมด ฉันชักจะไม่อยากเข้าไปกินแล้วนะครับ เคลลี่ก็เลยว่า I don't want to look ไอ้ฉันหิวเนี่ยฉันไม่อยากไปมองเด็กคนนั้นหรอก ฉันอยากจะเข้าไปกินนะครับ I don't want to look at I don't want to look ฉันไม่อยากมองดูเด็กคนนั้นหรอก If I see someone eat like that, I feel ill.
ถ้าฉันเห็นใครบางคนนะครับ กินเลอะเทอะแบบนั้นนะครับ like that I feel ill ill ในที่นี้อย่าไปแปลว่าป่วยนะครับนะ นี่ไม่ได้ฉันรู้สึกป่วยนะแหมคุณครู ก็ยังพิมพ์ว่าฉันรู้สึกป่วย ในที่นี้หมายถึงว่ารู้สึกแย่นะครับนะ ฉันรู้สึกแย่ ฉันรู้สึกสะอิดสะเอียนนะครับ อย่าไปแปลว่าฉันรู้สึกป่วยนะ ฉันรู้สึกไม่ดีเอาซะเลยนะครับ ถ้าเห็นเด็กกินสปาเกตตี้เลอะเทอะอย่างนั้น แฟรงก์ก็เลยบอกว่า some people just have no table manner นะครับแฟรงก์ก็เลยบอกต่อไปว่านะครับ คนบางคนนั้นนะครับ ไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหารเลยนะครับ ประโยคนี้แปลว่างี้นะ คุณครูแปลว่าอะไรนะครับ คุณครูคนบางคนนั้นไม่มีมารยาทบนโต๊ะอาหารนะครับ ก็คือไม่มีมารยาทในการรับประทานอาหารนั่นเองนะครับนะความหมายเดียวกันนะครับ แล้วแต่นักเรียนจะใช้สำนวนอะไร You know และเธอก็ทราบดีอยู่นะว่า what really put me off is people biting their nail นี่นะครับคำว่า put off มาแล้วนะครับนะ what ในที่นี้แปลว่าในสิ่งซึ่งนะครับ ในสิ่งซึ่งคนบางคนทำให้ฉันล้มเลิกนะครับนะ หรือทำให้ฉันเบื่อ หรือทำให้ฉันเลื่อน หรือว่าย้ายออกไปจากการทำกิจกรรมนั้นๆนะครับคำว่า put off ในที่นี้คุณครูแปลว่าเลิกก็แล้วกันนะอ่าไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบมากๆนะครับนะอ่านะครับ คือทำนองนั้นนะครับนะเลิกหรือว่าไม่ชอบนะครับนะทำให้เบื่อ คนไหนครับคนที่กัดนิ้วตัวเองนะครับ ฉันไม่ชอบเลยนะครับ like that girl in the corner แล้วก็ตาดีอีกนะครับนะหันไปเห็นนั่นน่ะผู้หญิงคนนั้นนะครับ ที่นั่งอยู่ที่มุมนั่นนะนั่งกัดเล็บตัวเองอยู่นะครับ เคลลี่ก็เลยว่า โอ้ come on โอ้ มาเลยตามมาเลยฉันหิวเหลือเกินแล้วนี่แฟรงค์แหมแฟรงค์มัวแต่หา เหตุก็อ้างอยู่นะครับนะไม่เข้าไปกินง่ายๆนะครับ เดี๋ยวมองไปเห็นเด็กกินสปาเกตตี้เลอะเปื้อนบ้าง มองไปเห็นผู้หญิงนั่งกัดเล็บอยู่บ้างนะครับ ไม่เข้าไปรับประทานสักทีหนึ่ง แต่นักเรียนต้องทราบด้วยนะครับนะบทสนทนานี้เขาต้องการสอนเรื่อง bad habit นะครับ <laughs> ก็เลยไม่เข้าไปกินง่ายๆนะครับ หา bad habit ก่อนนะครับนะว่ามีอะไรบ้าง Lot of people do that นั่นก็คือผู้คนโหเยอะแยะแหละไม่อย่าไปสนใจเลยแฟรงค์คนทำแบบนั้นเนี่ยเยอะแยะนะครับ ความหมายก็ว่า lot of people do that เนี่ย I don't mind that แล้วก็พูดต่อไปอีก I don't mind mind แปลว่าจิตใจนะครับ แต่ในที่นี้เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าไม่สนใจนะครับนะฉันไม่ฉันไม่สนใจแบบนั้นหรอกแหมจะออกทองแดงอีกแล้ว What get on my nerve is people chewing gum นะครับ แล้วก็เคลลี่ก็บอกอีกนะครับว่าฉันเองนั้นนะครับนะ what นะครับ what แปลว่าสิ่งซึ่งนะ สิ่งซึ่งที่ get on my nerve ที่จะทำให้ฉันเกิดประสาทขึ้นมาได้นะครับนะ get on my nerves เนี่ยสิ่งที่จะทำให้ฉันเป็นประสาทได้ก็คือ is แปลว่าคือผู้คนที่กำลังเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ chewing gum with their mouth open แล้วก็เปิดปาก เปิดปากหรือว่าเป่านั่นเองนะครับ เป่าเหมือนในรูปนะครับนะต่อเป่าหมากฝรั่งออกมาอย่างนั้นนะครับนะ เคลลี่บอกว่าฉันประสาทแดกเลยนะครับแต่ถ้าพูดภาษาไทยเรานะ อาจจะไม่สุภาพ แต่ถ้าพูดภาษากลางก็คือทำให้ฉันเป็นประสาทนะครับ ไม่ชอบเอาซะเลย It's really awful นะครับนั้น awful นะครับ เป็นไปในทางที่ดีก็ได้ในทางที่ไม่ดีก็ได้นะครับนะ awful ในที่นี้คือทางไม่ดีนะครับนะ มันช่างน่าเกลียดเหลือเกินอะไรทำนองนั้นนะครับ แปลว่าอย่างนั้น It's really awful like เช่นกับ what you are doing now Frank <laughs> นักเรียนดูให้ดีนะครับตรงนี้นะสองคนนี้ไม่รู้เป็นเพื่อนกันหรือเป็นแฟนนะครับนะ เคลลี่ก็เลยบอกว่าฉันไม่ชอบเลยไอ้คนที่เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็เป่าหมากฝรั่งไปลูกโป่งอย่างนั้นนะครับนะ เช่นกับที่คุณกำลังกระทำอยู่ตอนนี้นะแฟรงค์นี่แปลว่าอย่างนั้นนะครับ like what you are doing now Frank <laughs> แฟรงค์นะครับเมื่อเพื่อนหรือว่าภรรยาหรือแฟนอะไรก็แล้วแต่นะ พอทักอย่างนั้นแฟรงค์ตอบว่าอะไรนะครับแฟรงค์บอกว่า O P P S oh my god sorry นะครับนะ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะครับ เสียใจด้วยขอโทษด้วยนะเพื่อนนะนะเคลลี่นะ Bad habits are hard to break มันเป็นสันดานของฉันแล้วเนี่ยถ้าคุณครูแปลให้หยาบนะ มันเป็นสันดานของฉันแล้วนะครับ นิสัยที่ไม่ดีอย่างนี้นะครับ มันหยุดไม่ได้แล้วนะครับนะ are hard to break นะครับ มันเป็นเรื่องยากที่จะหยุดนะครับนะ คือฉันทำเป็นสันดานไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็พูดหยาบหน่อยนะ อาจจะพูดว่า เอ้เคลลี่ นี่ผมทำมาเป็นประจำแล้วจนมันยากที่จะหยุดแล้วนะเพื่อนนะ หรือถ้าเป็นแฟนก็เออน้องนะนะพี่ทำเป็นอย่างนี้มาจนชินแล้วนะครับ ต้องขออภัยจริง ๆ นะครับ sorry sorry if I do that again just tell me okay นะครับนะแล้วก็อ้อนนะครับนะเพื่อนหรือแฟนก็แล้วแต่นะครับ บอกว่าถ้าเกิดฉันทำเช่นนี้อีกนะ ทีหลังให้เธอเตือนฉันได้เลยนะครับนะ just tell me okay เนี่ยนะครับนะถ้าฉันทำเช่นนี้อีกให้บอกฉันให้เตือนฉันนะ และฉันจะไม่ทำทำนองนั้นนะครับนะคุณครูแปลเสริมต่อไป เคลลี่ก็บอกว่าโอ้ don't worry เคลลี่บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวล Frank I will now ฉันจะเตือนตอนนี้เลย <laughs> I will I will now เตือนตอนนี้เลยแหละ ไม่ต้องไปเตือนตอนไหนแล้ว How about ordering some food แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะเนี่ย ที่บ่นหิวมาตั้งนานเนี่ย How about ordering some food เนี่ย สั่งอาหารได้แล้วหรือยังนะครับ My stomach is rumbling ท้องของฉันนั้นมันร้องโกรกกรากตั้งนานแล้วนะเนี่ยนะนะครับ ตกลงแฟรงก์ก็บอกว่า mine too ก็ว่า mine too นี่หมายถึงว่าท้องของฉันนะ my แปลว่าของฉันนะครับ แต่ถ้า me too นี่คือฉันด้วย แต่ my ในที่นี้ก็คือของฉันนะ my too ก็คือท้องของฉันด้วยนะครับ ก็คือฉันก็หิวเหมือนกัน คงจะได้กินสักทีนะครับนะ โอเคครับ ประโยชน์ตรงนี้คุณครูแปลนานเหลือเกิน ถ้านักเรียนอยากจะเห็นคำแปลทั้งหมดเดี๋ยวคุณครูทำให้เล็กนิดหนึ่งนะ อาจจะตัวเล็กมากๆนะครับอืมเนี่ยเล็กมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดโทรศัพท์เครื่องเล็กๆก็อาจจะดูยากนิดหนึ่งนะครับเผื่อให้นักเรียนจะได้เห็นทั้งหมดนะครับ ว่าคุณครูแปลให้ว่าอะไร จบนะครับ ไปต่อเลยนะครับผมอ่ะมาข้อ B ครับเขาบอกว่า read the dialogue ให้อ่านบทสนทนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ and answer the question แล้วก็ให้ตอบคำถามข้อหนึ่งเขาถามว่า Who seem to be a patient person นะครับ Who แปลว่าใครนะครับ เป็น ดับเบิลยู เอช question seem เป็นคำกริยานะครับนะคำกริยาที่ตามหลัง who นะครับ ส่วนมากเขาจะให้ใช้ s ตามหลัง นั่นก็หมายความว่าบุคคลบุคคลนั้นถือว่าเป็นเอกพจน์ก็แล้วกันนะครับนะ who ในที่นี่ก็เลยใส่กริยาเป็น s นะครับ นี่คือหลักไวยากรณ์นะครับนะนักเรียนนะ who seems to be patient ใครนะครับที่ดูเหมือนว่าเป็นบุคคลที่มีความอดทนนะครับ patient ตัวนี้เป็นคำคุณศัพท์นะครับ ไม่ได้แปลว่าผู้ป่วยนะครับนะแปลว่าอดทน ใครอดทนกว่าระหว่างเคลลี่กับแฟรงค์นั่นเองคำตอบก็คือเคลลี่นะครับนะ เคลลี่ seems to be patient person นะครับเคลลี่เป็นบุคคลที่มีความอดทนมากกว่านะครับ หรือเป็นคนที่มีความอดทนนะครับ ไม่มีการเปรียบเทียบนะครับว่าทนมากกว่า ข้อที่สอง who get เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับ who get get ก็เติม s นะครับ easily put off นะครับ put off ในที่นี้เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ แปลว่าเลื่อน แปลว่าเลิก แปลว่าไม่ชอบนะครับนะ ใครเป็นคนที่อ่าอ่าคุณครูแปลว่าอะไรนะ ใครที่ล้มเลิกอะไรได้ง่ายๆเอาว่าอย่างนั้นนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ เกี่ยวกับบทสนทนาที่พูดมา ก็ตอบว่า Frank นะครับ Frank เป็นคนที่ล้มเลิกได้ง่าย ๆนะครับนะคือไม่ชอบอะไรก็ไม่อยากทำนะครับ เกือบจะไม่ได้รับประทานอาหารแล้วนะครับ เพราะไปเห็นพฤติกรรมที่ตัวเองไม่ชอบข้อที่สามครับ which things annoy each person นะครับ which things แปลว่าอะไรสิ่งอะไรนะครับนะหลายๆสิ่งนะพหูพจน์ที่สร้างความรบกวนให้กับแต่ละคนก็คือสร้างความรบกวนให้แฟรงก์กับเคลลี่นั่นเองสองคน ก็เลยมาตอบแยกให้เห็นว่า Frank นะครับ hates นะครับนะก็ต้องเติม s เป็น present simple tense นะกริยาเติม s Frank นั้นจะรังเกียจนะครับ Fred อ่า hate แปลว่ารังเกียจแหมจาก Frank เป็นจาก hate เป็น Fred แล้วนะครับ Frank hate เป็น Fred แล้ว Frank hates นะครับ Frank นั้นรังเกียจในการรอคอยนะครับ waiting for others คอยผู้อื่น bad table manners แล้วก็พฤติกรรมมารยาทบนโต๊ะอาหารที่ไม่ดีนะครับ and people biting their nail และก็คนที่ชอบกัดนิ้วตัวเองนะครับสามตัวอย่างเป็นอย่างน้อยนะครับนะไม่ชอบการรอคอยนะครับ นัดหมายแล้วไม่มาตามนัด หรือมาสายนะครับ หรือมารยาทไม่ดีบนโต๊ะอาหาร และก็ชอบกัดนิ้วตัวเอง นั่นคือสิ่งที่แฟรงค์ไม่ชอบ ส่วนแคลรี่นะครับไม่ชอบนะครับ doesn't like นะครับ ไม่ชอบ bad table manner เหมือนกันนะครับ ก็คือมารยาทบนโต๊ะอาหารที่ไม่ดีนะครับ หรือ people who chew gum นะครับ คนที่เคี้ยวหมากฝรั่งแล้วก็เป่าลูกโป่งออกมานะครับ with their mouth open ก็คือเปิดปากนะครับ ตรงนี้คุณครูจะเสริมหลักไวยากรณ์ให้นิดหนึ่งนะครับนะ like ถ้าเมื่อไหร่เป็นคำกริยานะครับ เมื่อเป็นประโยคคำถามหรือประโยคปฏิเสธนะครับนะ ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับนะแต่ถ้า like เป็นคำคุณศัพท์นะครับนะเพื่อเป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามให้นำเอา verb to be มาช่วย ซึ่งเดี๋ยวนักเรียนเรียนต่อไปกับคุณครูพี่นันเรื่อยๆ ก็จะทราบนะครับ ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งคุณครูอธิบายตรงนี้ใช้เวลานิดหน่อยอาจจะงงนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับนะ like เป็นคำกริยานะครับ เมื่อทำเป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ หรือคุณครูให้นักเรียนท่องว่ามีคำกริยาอยู่เอา verb to do มาช่วย เมื่อเป็นประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถาม โอเคครับเป็นว่าจบหน้าที่ สิบสอง นะครับ ถ้านักเรียนหรือท่านผู้ปกครองหรือใครก็ตามที่มาเห็นการสอนของคุณครูและคิดว่ามีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์หรือกดสมัครเป็นสมาชิกนะครับ เพื่อเพื่อสนับสนุนช่องนะครับ ช่องของคุณครูคิดเดือนละ ยี่สิบ บาทนะครับ สินน้ำใจสำหรับท่านที่ต้องการที่จะสนับสนุนช่อง ไปต่อหน้า สิบสาม ครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,